สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ้าว ตกใจหมดนึกว่าเสียงใคร โอ้ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับวันนี้บุญรอดพามาติดตาม หัวหน้าโจยจอมโหดมันฮาของเราครับ บุญรอดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมา 3-4 วันแล้ว ติดฝน หัวหน้าโจยก็ไม่ได้ลงงานมา2 วันเหมือนเช่นกันครับ แต่ของผมนี่จะ 3-4 วันหัวหน้าโจยนี่ประมาณ2 วันครับไม่ได้ลงงาน เหมือนเดิมครับ พายุเข้าฝนตกหนักซะเหลือเกินฮะ อ่ะมาดูหน้างานก่อนดูที่บอก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูที่เทฮะ ที่เดิมครับที่โรงเรียนเหมือนเดิมครับ วันนี้มีอะไรให้ดูครับ ต้อนรับน้องใหม่สมาชิกใหม่ ของหัวหน้าโจยครับนี่ โอ้โหนี่ถามหากันดี ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นรถคันใหม่ของบริษัทหัวหน้าโจยฮะ สีเหลืองอลามงามแท้เลยฮะ โอ้วันนี้ เพิ่งย้ายมานะครับมาเมื่อเช้า มาลงมือฮะ วันนี้มาเต็มทุกรูปแบบเลยหกล้อดั้ม4 คันเลยนะวันนี้ นู่น เจ้ารถคงโคย โอ้สงสัยตรงนั้นจะลื่นครับ นี่วันนี้วิ่ง4 คันเลยนะ มาครบเลยฮะ เฟืองท้ายคันนั้นก็ทำเสร็จแล้วส่วนเจ้ารถคงโคยนี่ ยังไม่ทำเครื่องครับถูๆท้ายๆไปก่อน คงจะอีกไม่นานหรอกคงได้ทำเครื่องฮะ คันเจ้ารถคงโคยฮะ โอ้ ขี้โคลนนี่เต็มไปหมด น้ำนี่ก็ เต็มนะ มาวันก่อน2 วันก่อนนั้นก็มาไม่ได้เท่าไหร่ฝนตกเอ้าขี้โคลนก็ใส่เลย นี่ แน่ แรงเหมือนกันครับคันนี้ อ้อ ไม่รู้ว่าคนขับ ใครขับชื่ออะไรฮะ เห็นแต่หัวหน้าโจยบอกว่าวันนี้มีน้องใหม่มาเพราะงั้นนี่เจ้าเรืองอลาม โอ้ทางนู้นยังไปไม่ได้ครับติดลื่น นี่ นู่นติดอยู่นั่นแหละ มันลื่นครับ ก็ลอยพึ่งตรงฝนตกใหม่ๆเมื่อวานก่อนนี่เองฮะ พื้นข้างล่างไม่ต้องกลัวครับแข็งแข็งครับบ่อนี้ โอ้โห ไอ้ตรงที่ว่าขุดหลุมลึกๆนี่ เต็มเรียบร้อยแล้ว จำหลุมตัวเองให้ถูกละกันหัวหน้า นี่และขี้โคลนเยอะแยะนี่จะเอาลงหลุมไหนต่อ เดี๋ยวเราคอยติดตามเรื่อยๆฮะ ถ้าน้ำเยอะเมื่อไหร่ก็ สูบออกนี่ท่อสูบซิ่งยังอยู่ สวัสดีครับ คนขับคนใหม่ชื่ออะไร วิทย์ ชื่อวินฟงวิน โอ้โห เร็วแรงไหม เร็วแรงเลยไหม
เรซ่าก็คนขับใหม่เหมือนกัน
คันไหนอะใครอะ ชื่ออะไร
ชื่อตับ
ตั้ม ตั้มตั้มฟงวินกับตั้มตั้มโอ้โห วันนี้ แล้วเอาขี้โคลนไปนี่มันจะดันได้เหรอ
เอาไปเทลงสระ
อ๋อเทลงสระ โอ้ผมก็นึกว่าจะไปเทสนาม <laughs> นึกว่าเอาขี้โคลนไปเทในสนาม เอาเทลงสระก่อนครับแล้วยังไงเดี๋ยวก็ ค่อยเอาดินแห้งๆไปลงสนามโรงเรียนครับ โอ้ยังติดคิวกัน ยังไปไม่ได้ครับมันลื่นมันลื่น ดูสภาพทางแล้ว ที่บ่อนี่ไม่น่าจะมีปัญหานะ รอยหัวหน้าโจยเอาดินแห้งโรยฮะ ดินทรายฮะโรยกันลื่นครับกันลื่น อ้าว เกิดอะไรขึ้น หกล้อดั้มได้ถอยกันมาฮะ ส่วนหัวหน้าโจยก็ กำลังจะเดินขึ้นมาครับ แสดงว่า เจ้าทะเลซ่าสงสัยติด ถอยมาก่อนครับถอยมาก่อน มาแล้วครับ เจ้าปีศาจเรามาแล้วครับ อ้าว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  ลบลบลบ วันนี้ ดำกรีนมาด้วยฮะ นี่ คู่อริกับหัวหน้าโจยฮะ ดูทางดิโอ้โห ผมนึกว่าดวงจันทร์ นึกว่า อุกกาบาตดูทางดิ โอ้ น้ำมันขังขนาดนี้ ต้องหาดินแห้งมาโรยแล้วหัวหน้า อ๋อโอ้ เบียดซ้ายชิดต้นไม้เลยฮะ เหลืออีกหน่อยเดียวแค่คืบเดียวก็จะ ชนต้นไม้แล้ว นี่ต้องอาศัยเจ้าปีศาจครับ แตะหน่อยเดียวแตะหน่อยเดียว เออ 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 มันลื่นครับมันลื่น เดี๋ยวต้องขูดออกสักหน่อยนี่มันลื่น โอ้โหล่องอย่างลึกเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ มีการเอาบุ้งกีกระแทกกับน้ำนะให้กระเด็นใส่ อ่ะเดี๋ยวทำเอาพวกดินเปียกๆออกก่อนครับ นี่แหละจะเอามากบสระนี่แหละฮะ กบดีๆเด้อ กบไปกบมาน้ำขึ้นไปท่วมสนามเดี๋ยวก็ลงดินไม่ได้อีก สงสัยเอาเฉพาะดินเปียกๆครับมาลงกบสระไว้ก่อน นี่ เอาดินเปียกๆนี่ ไล่ออกก่อนนะไม่งั้นอย่ามันลื่นโอ้โห เจ้าทะเลซ่าเสียบอยดัมซิ่งไม่ได้มาขับแล้วนะครับ ได้คนขับใหม่มาขับเจ้าทะเลซ่าแล้วธรรมดานี่จะเป็นเสียบอยดัมซิ่งขับเจ้าทะเลซ่า วันนี้เปลี่ยนคนใหม่คนขับเจ้าทะเลซ่าก็ ต่ำตั้มต่ำตั้มครับหัวหน้าโจยเรียกอย่างนั้นส่วนคันเหลืองอลามน้องใหม่นี่ฟงหวินฟงหวิน ชื่อหวินแต่เติมคำหน้าว่าฟงครับฟงหวิน ดูดิ โอ้โห แล้ววันนี้ท้องฟ้า ก็ยังมืดครึ้มอยู่นะ แดดไม่ออกนี่ถ้าแดดออกดีๆนี่ก็วิ่งได้สบายนะ ดูน้ำโรงเรียนดิ ไหลมาลงนี่หมดแหละ ต้องกบครับต้องกบ น้ำสิ่งไม่ดีสกปรกมาลงอยู่นี่หมด นี่ขนาดผมเดินนะยังลื่นเลย แต่นับภาษาอะไรรถมันจะไม่ลื่นฮะหัวหน้า โอ้เหม็นน้ำคำครับ อ่ะเฉพาะตรงนี้นะครับ ที่ว่ามันลื่น อ่ะ บีบออกให้หมด ไปประจำการได้แล้ว กลับไปบ่อได้แล้วฮะ ไปแล้วครับ ไปที่บ่อฮะดีนะ ที่บ่อกับที่เทมันไม่ไกลครับ ไม่ถึง100 เมตร เลยเดินได้เอาถ้าเป็นกิโลนี่ตายเลย อ่ะมาแล้วครับอย่าดูดิว่าจะไปได้ไหม อ่ะดูตีโค้ง ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยทำไมมันเบียดแต่ไปแต่ต้นไม้ต้นไม้นะ โอ้โหควันแล้วให้ตลบอบอวนไปหมด แค่ตรงนี้นะเฉพาะตรงทางโค้งฮะ ที่ว่าลื่น ตรงนั้นก็ไปได้สบายอยู่ มาฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อใหม่นะ คันนี้ฟงวินครับชื่อเล่นชื่อวินแต่หัวหน้าโจ้ยบอกฟงวิน ฟงวินเหมือนกันชื่อวินครับหัวหน้าโจ้ยเรียกฟงวินครับ ส่วนคันนั้นไม่ใช่ต่ำตั้มนะฮะ ชื่อใหม่ครับ ชื่อเอ็มครับ โอ้โหมาถามเจพึ่ง เจพึ่งถามจริงเหอะชื่ออะไรกันแน่ คันนั้นน่ะขับทะเลซ่าไม่ชื่อต่ำตั้มนะ ชื่อเอ็มครับชื่อเอ็ม คันนี้ชื่อวินครับเติมให้ครับเป็นสีสัน อ่ะมาเลยครับมาเลย มาเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถน้องใหม่ เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกเลยนะ แหม ทะเบียนนี่9405ถ้ามาก่อนงวดที่แล้วนี่คงจะถูกอยู่หรอกมั้ง แหมทะเบียน9405ถ้ามาก่อนวันที่1นี่ คงจะได้แจ็คพอตมั่งแหละ ไม่เป็นไรครับยังมี2ตัวที่เหลืออยู่ อันนี้บุญรอดบอกเป็นอะไรเนี่ย พูดไปนะครับ เย่กันไปเซลกันไปฮะ ดูอะไรไม่ดูมาดูทะเบียน <laughs> อ่ะอย่าดูอย่าถอยลึกนะอย่าถอยลึกนะ นี่หัวหน้าโจ้ยก็เลยว่าเอาดินเปียกมาเทลงกบสระก่อน เดี๋ยวพอได้ดินแห้งแล้วค่อยไปลงสนามต่อ อ่ะดำนะฮะ นี่นะครับทำงานหน้าฝนต้องทำใจนะครับ ทำใจไม่ได้นี่ก็มีอย่างเดียวจอดครับถ้าทำใจได้ก็ ทำงานกันต่อฮะ โอ้โอ้โอ้ เลื่อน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  เลื่อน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  อ่ะ หลุดครับหลุด เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ